ถ้าคุณยังสงสัยคุณค่าในชีวิตตัวเอง ฟังนิทานเรื่องนี้ครับ วันหนึ่ง ลูกได้ไปถามพ่อว่าคุณค่าชีวิตคืออะไร แทนที่พ่อเขาจะตอบทันทีในตอนนั้น เขาเองได้ให้ลูกหยิบก้อนหิน แล้วไปขายในตลาด หนูเพียงแค่เอาก้อนหินนี้ไปที่ตลาด และถ้ามีใครมาสอบถาม ให้ชูแค่2นิ้ว และไม่ต้องพูดอะไร ลูกชายก็ได้ทำตามครับ และเอาก้อนหินไปขายที่ตลาด แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งสนใจที่จะซื้อก้อนหินนี้ จึงได้ถามเด็กไปว่าก้อนหินนี้ราคาเท่าไหร่ ฉันจะเอาไปตกแต่งในสวน เด็กก็ไม่ได้พูดอะไรทำตามที่พ่อบอกชูแค่2นิ้วขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า2ดอลลาร์ใช่ไหม ได้ฉันจะซื้อ เด็กจึงกลับไปบอกเพราะว่ามีคนสนใจที่จะซื้อก้อนหินก้อนนี้ในราคา2ดอลลาร์ที่ตลาด พ่อบอกว่าพรุ่งนี้ให้เราเอาก้อนหินก้อนเดิมนี้ไปหน้าพิพิธภัณฑ์ และถ้ามีใครสนใจให้ทำเหมือนเดิมให้ชูแค่2นิ้ว เด็กคนนี้ก็ได้เอาก้อนหินไปยืนขายหน้าพิพิธภัณฑ์ และมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาสนใจที่จะซื้อก้อนหินก้อนนี้และถามว่าก้อนหินก้อนนี้ราคาเท่าไหร่ เด็กไม่พูดอะไรยก2นิ้วขึ้นมา ชายคนนั้นก็บอกว่าฉันจะซื้อมันในราคา200ดอลลาร์ เด็กคนนั้นตื่นเต้นและดีใจมากๆ จึงรีบกลับไปหาคุณพ่อและบอกคุณพ่อว่าพ่อนี่มีคนจะซื้อหินก้อนนี้มูลค่า200ดอลลาร์ พ่อว่างั้นครั้งสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ให้หนูเอาก้อนหินก้อนนี้ไปขายที่ร้านอัญมณีและไม่ต้องพูดอะไร ถ้าเขาถามราคาให้ยกแค่2นิ้ว เด็กคนนั้นจึงทำตามแล้วก็ไปที่ร้านอัญมณีครับ เจ้าของร้านอัญมณีเห็นถึงกับตกใจและบอกว่าหนูได้ก้อนหินก้อนนี้มาจากไหน รู้ไหมว่าหินก้อนนี้เป็นก้อนหินที่หายากมากที่สุดในโลกเลย ฉันจะต้องได้มันเป็นเจ้าของราคาเท่าไหร่เหรอ เด็กคนนั้นไม่พูดอะไรและชูแค่2นิ้วขึ้นมา เจ้าของร้านบอกว่าได้ฉันจะซื้อมันในราคา 200,000 ดอลลาร์ เด็กถึงกับช็อกและตกใจและวิ่งกลับไปหาคุณพ่อและบอกว่าชายที่ร้านอัญมณีตัดสินใจซื้อหินก้อนนี้ในราคา 200,000 ดอลลาร์ คุณพ่อจึงได้บอกลูกไปว่าทีนี้เข้าใจความหมายของคุณค่าชีวิตแล้วหรือยัง เห็นไหมว่ามันไม่สำคัญว่าลูกมาจากไหน เกิดที่ไหน ผิวสีอะไร หรือมีเงินมากแค่ไหน มันไม่สำคัญเลย สิ่งสำคัญคือที่ที่เราเลือกที่จะอยู่ ผู้คนที่อยู่รายล้อมคุณ การวางตัวของคุณ คุณอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตคิดว่าตัวเองเป็นก้อนหินแค่2ดอลลาร์ คุณอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตกับคนที่เห็นคุณค่าคุณแค่2เหรียญ ทุกคนมีเพชรในตัวเอง เราเลือกได้ว่าจะอยู่ท่ามกลางคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราหรือเห็นเพชรในตัวเรา เราเลือกได้ว่าเราจะพาตัวเองไปอยู่ในตลาด หรือร้านขายอัญมณี เราเลือกได้ที่จะเห็นคุณค่าคนอื่น และช่วยเขาเห็นเพชรในตัวของเขา เลือกคนที่จะอยู่รอบข้างให้ดี นั่นคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป coach ไอซ์ชีวิตติดโค้ช